แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวกับฤดูกาลใหม่ข้าวนาปีกำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะ ต้องเตรียมความพร้อมหรือว่าอยากให้ทางภาครัฐบาลน่ะดูแลเรื่องอะไร ให้ออกมาตรการเยียวยาเรื่องอะไรบ้าง วันนี้เรามาส่งเสียงของพี่น้องชาวนาให้ถึงรัฐบาลว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ชาวนาพร้อมหรือยังกับฤดูกาลใหม่สำหรับการทำนาปีในครั้งนี้ ปีการผลิตใหม่นะคะ อยากให้ทางภาครัฐช่วยเหลือดูแลในเรื่องใดบ้าง วันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ พร้อมกับประมาณการราคาพืชเกษตรต่างๆ ในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยค่ะ เอาละค่ะ ขึ้นหัวข้อว่าใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว พี่น้องชาวนาพร้อมกันหรือยังคะกับฤดูกาลข้าวนาปี ในส่วนของปีการผลิตใหม่ อยากให้ทางภาครัฐช่วยเหลืออะไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ เข้ามาในช่องได้ ให้อีกหนึ่งช่องเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องชาวนาส่งไปถึงรัฐบาลในการดูแลช่วยเหลือมาตรการต่างๆ ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้องชาวนาหลายคนนะคะ รอคอยติดตามโครงการประกันรายได้จากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง คนที่ได้แล้วดีใจด้วย คนที่ยังไม่ได้รับก็ต้องรอกันต่อไปนะคะว่าในส่วนของธกสจะโอนเงินวันไหนไม่ว่าจะเป็นค่าบริหารแล้วก็พัฒนาคุณภาพข้าวหรือว่าไร่ละ 500 บาท มีทั้งหมด 2 รอบนะคะ บางคนได้หมดแล้ว บางคนยังไม่ได้ตั้งแต่รอบที่ 1 รอบที่ 2 ก็ยังไม่ได้รับการโอนก็มี บางคนรอบที่ 1 ได้แล้ว รอบที่ 2 ยังไม่ได้รับการโอนก็มีนะคะ ไร่ละ 500 บาท และก็ในส่วนของโครงการประกันรายได้ด้วยค่ะ ยังคงค้างจ่ายจากทางธกสนี่เยอะมาก เกษตรกรที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินก็คงต้องรอกันอย่างต่อเนื่อง เพราะตอนนี้นะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าว่าจะโอนหรือว่าอย่างไรเลย เพราะว่าการประกาศราคากินกลางอ้างอิงก็ประกาศออกมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้มีทั้งหมด 30 งวดด้วยกันนะคะคุณผู้ชม เอาละค่ะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ วันนี้เรามาดูในส่วนของราคาของปุ๋ยด้วยนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่ฤดูทำนาเข้าสู่ฤดูการปลูกอีกครั้งของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน เรื่องของปุ๋ยเนี่ยเป็นเรื่องปัจจัยหลักในการ ลงทุนในการผลิตด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นราคาปุ๋ยตอนนี้มีการพุ่งสูงหนักแล้วก็ทำให้กระทบต่อการผลิตของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนด้วย ซึ่งถ้าเทียบราคาปี 2564 กับปี 2563 ในส่วนของยูเรียปรับขึ้นจากเดิมอยู่ที่ 8,164 บาท เป็นตันละ 11,958 บาทเลยนะคะ ฟอสเฟตค่ะ ปรับขึ้นจากเดิมตันละ 9,996 บาท เป็นตันละ 7,345 บาท แล้วก็โพแทสเซียมค่ะ ปรับขึ้นจากเดิมตันละ 7,962 บาทนะคะ เป็นตันละ 8,968 บาท ซึ่งตอนนี้นะคะทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เร่งประชุมแล้วก็ หาทางแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ โดยที่ประชุมสรุปออกมาคร่าวๆว่าได้มีการขอความร่วมมือให้ตรึงราคาปุ๋ยกับพ่อค้าไปก่อนนะคะ เพื่อหลังจากที่อินเดียรับมอบปุ๋ยแล้วจีนสต็อกไว้เพียงพอแล้ว โดยระหว่างนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรซื้อปุ๋ยเท่าที่จำเป็นก่อน ถ้าจำเป็นก็ให้ซื้อเป็นเงินสดไม่ต้องซื้อเป็นเงินเชื่อนะคะ เพราะว่าทางพาณิชย์เขาก็หาวิธีการเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เรื่องของปุ๋ยราคาแพงอยู่ค่ะ ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์ก็แจ้งเหมือนกันนะคะว่ารัฐบาลจะมีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายบางส่วนเช่น ค่าบริหารจัดการค่าขนส่งค่าบรรจุเป็นต้น ซึ่งจะมีการหารือในรายละเอียดความพร้อม เพื่อหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจะสรุปเสนอเข้ากระทรวงพาณิชย์เพื่อเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ เดี๋ยว Esan Zap จะทิ้งลิงก์ให้อ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ จากประชาชาติค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ ตอนนี้ราคาปุ๋ยตลาดโลกพุ่งหนัก สมาคมพ่อค้าร่วมมือกับพาณิชย์นะคะ ช่วยกันตรึงราคาแล้วก็เตรียมออกโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนละค่ะ เอาละค่ะ ใกล้จะเข้าสู่ฤดูทำนาอีกรอบแล้วนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวน อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการช่วยเหลือในโครงการต่างๆ หรือว่าอยากให้ทางรัฐเข้ามาดูแลเรื่องใดเป็นพิเศษร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ เป็นอีกหนึ่งช่องเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงส่งเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไปถึงรัฐบาลให้ได้ทราบนะคะ อย่าทิ้งพี่น้องชาวนาเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนไว้ข้างหลัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม ร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ